สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องดั้มด่วนมหานครนะครับ วันนี้มาส่งทรายด่วนนะครับ หน่วยงานเอกมัย เป็นหน่วยงานก่อสร้างนะครับ พื้นที่เนี่ยไม่ต้องพูดถึงนะครับ เป็นแพลตฟอร์มนะฮะสำหรับรถวิ่งเข้าส่งสินค้านะครับ เป็นพวกทราย เป็นพวกหินเหล็ก
ตรงมาตรงมา
เส้นนะครับ เหมือนดังภาพที่เห็นนะฮะ เป็นพื้นแพลตฟอร์ม เป็นพื้นเหล็กนะฮะ ที่ ใช้ให้เครื่องจักรหนักวิ่งเข้าออกครับ ก็ด้านข้างก็มี sheet pile ตอกเป็นกำแพงกันดินไม่ให้ดินสไลด์ออกด้านข้างนะครับ
ถอยมาอีกหน่อย
สถานที่ที่เรากำลังยืนอยู่นะตอนนี้นะฮะก็คือเขากำลังจะก่อสร้างเป็นคอนโดมิเนียมนะฮะที่สำหรับใช้พักอาศัยนะครับ ใน ย่านนี้ก็จะเป็น คอนโดที่หนึ่งนะฮะตรงนี้ที่เป็นคอนโดที่ หรูหราเลยนะฮะมีระดับอีกที่หนึ่งนะครับ ตรงที่จุดที่เรายืนอยู่ตอนนี้ครับ ทีมงานเราก็ตอนนี้กำลังจัดระเบียบกันนะฮะว่าเราจะเททรายยังไงให้กองทรายนะครับอยู่บนแพลตฟอร์ม
ถอยแม่งหน่อยนึงอ่ะแผ่นนึงอ่ะ
แล้วก็จำนวนเที่ยวที่ได้เนี่ยก็คือให้ได้มากที่สุดนะครับ
ถอย
เพื่อที่จะให้อยู่กลางแพลตฟอร์มตรงนี้ครับตอนนี้กำลังปรึกษาหารือกันว่าบริเวณที่จะ
น้ามาแผ่นนี้พอเนี่ยแค่แผ่นนี้
dump เนี่ย dump สิ้นสุดตรงจุดไหนนะครับ
น้ำลงพื้น
อยู่โซนกรุงเทพเนี่ยนะครับ ก็คือเวลาจะเข้าไซต์งานครั้งหนึ่งเนี่ยก็คือจะมี แรงงานนะครับ มีแรงงานข้ามชาตินะครับ ที่มาทำงาน ก็ ต่างคนต่างกลัวกันนะฮะทุกวันนี้ไม่ว่าทีมงานเราเข้าไปเขาก็กลัวเราเขาก็หนีเป็นหลบ เพราะว่าเขากลัวจะติดโรคกับคนไทย ส่วนคนไทยก็กลัวต่างชาติ กลัวจะติดโรคจากต่างชาติเหมือนกันนะครับ ต่างคนต่างกลัวกัน
พอพอพอ
ก็พอมีรถมาส่งของส่งสินค้าเงี้ยคือต่างคนต่างหลบกันไปก่อนนะครับ จะเป็นอย่างนี้นะฮะไม่ทราบว่า ไซต์งานหรือ หน่วยงานของท่านเนี่ยที่ทำงานอยู่ตอนนี้เป็นเหมือนกันหรือเปล่าครับเนี่ยกรุงเทพจะเป็นอย่างนี้เกือบทุกไซต์งานนะฮะ ยกเว้นไซต์ไหนที่เขามีความเร่งด่วนในการทำงาน แล้วก็มีความเข้มข้นในการตรวจวัดนะครับ มาตรการตรวจวัดแบบเข้มข้นมากเนี่ยก็คือโอเคไซต์งานนั้นก็คือ จะไม่ค่อยเจอปัญหาแบบนี้ แต่ผมมาเจอไซต์งานเนี้ยก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ คือเวลาเราหรือมีคนมาส่งเนี่ยเขาก็จะหลบไปก่อน เพราะว่าในส่วนหนึ่งผมเข้าใจว่าเขากลัวโรคนะครับ กลัวโรคระบาดนะครับ ก็จะเป็นอย่างที่ภาพท่านเห็นนะฮะจะเป็นโล่งๆแบบนี้นะครับครับ
เอาเลยขึ้นแล้ว เอาแล้วเว้ย
เดินหน้าไปเดินหน้าไป
หน้างานทางเข้าก็จะแคบนิดนึงนะฮะก็จะมีแพลตฟอร์มตามที่เดินมานี่นะฮะมีแพลตฟอร์ม นะครับสำหรับรถวิ่งเข้าออกส่งสินค้า แล้วก็จะมีด้านข้างก็จะมีเขาจะกด shift pile นะฮะเพื่อป้องกันดินสไลด์ออกด้านข้างนะครับไม่ให้ดินสไลด์ออกด้านข้างหรือทำให้ตัวบ้านข้างๆเนี่ย
โอเค
ยุบเสียหายเกิดความเสียหายเกิดขึ้นนะฮะ ป้องกัน นะฮะด้านข้างที่ท่านเห็นอยู่นะ Isuzu Deca 360 นะครับ12 ล้อ หรือชื่อเล่นนะพี่เวียนะครับ ก็วันนี้ก็ ลุยงานศักราชใหม่เป็นไซต์งานที่2นะครับ สำหรับปีพ.ศ.นี้นะครับ ก็ ถือว่าใช้คุ้มมากนะฮะพี่เวียนี่ใช้เขาคุ้มมากเลย งานใกล้งานไกลเนี่ย นะครับ ไปได้ทุกที่เลยซอกแซกได้ดีมากครับ เป็นรถ ที่ใช้แล้วผมว่าประหยัดน้ำมันมากที่สุดคันหนึ่งนะฮะอีซูซุเนี่ยไม่ได้โฆษณาเขานะครับ ใช้แล้วประหยัดน้ำมันจริงๆครับ ก็ไม่ผิดหวังครับ อีกอย่างนี้เครื่องก็จะเงียบมากนะฮะนึกว่าดับไปไม่ใช่นะครับเครื่องเขาเงียบ มาใกล้ๆมาฟังเสียงใกล้ๆกันหน่อยครับฟังเสียงคำรามใกล้ๆหน่อยอ่ะ <laughs> ทีมงานคุณภาพเราเนี่ยคือเวลาส่งงานที่มีความอันตรายนะฮะมีแพลตฟอร์มอยู่ข้างๆอย่างเงี้ยไม่มีอะไรกั้นอย่างเงี้ยเขาจะมีคนประกบทางซ้ายกับทางขวานะฮะ ทุกสายงานก็จะเป็นอย่างนี้นะครับนี่คือความโดดเด่นของทีมงานคุณภาพดั้มด่วนมหานครนะครับ มาอีกคันนี้นะครับ Isuzu DECA 200 นะครับ ก็คันนี้ก็น่าจะเต็มแพลตฟอร์มตัวนี้นะฮะ dump ตัวนี้ก็คงจะสำหรับวันนี้ก็คงจะ dump ได้แค่นี้นะฮะเพราะว่าพื้นที่นะครับหน้างานไม่พอแล้วนะครับไม่อำนวยแล้วนะครับ ก็ วันนี้ก็ขอลาท่านผู้ชมไปเพียงแค่นี้ก่อนนะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ สำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
เฮ้ยเหมือนเดิมอ่ะ โอเคโอเค เดินหน้าเดินหน้า เดินหน้าเดินหน้า โอเคโอเคโอเค ลงลงลง